มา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 
อิหยังอิหยังใช่ล่ะ
เนียมเนียมเนียม
ผู้ละแล่นด้วยผู้ละผู้
เนียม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 
นั่นนั่นเขาอุ้มนั่นแล้วนั่นผู้ละมันบอนอยู่ผู้ละเฮ้ยโดดลงน้ำแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่เติบ
มีเนี่ย ใช่ล่ะ
นี่
โอ้ยพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่น้อง ท่านี้เต้นแล้วจ้ะ
มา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 
อิหยังอิหยัง
กบกบกบ
ใส่ใส่
มันโดดรอบไปนี่ละไปหัน บักใหญ่เลยเนี่ย
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
บักใหญ่บักใหญ่วะ มา รัดไว้รัดไว้กัน
พ่ออยู่ใส่พ่ออยู่ใส่
พูดพูดพูด
ใส่ล่ะ
เนียมเนียมเนียม
ผู้ละแล่นด้วยผู้ละผู้
เนียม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 
นั่นนั่นนั่นเขาอุ้มนั่นแล้วนั่น
โอ้ยเขาอุ้มปลาอยู่ข้าเนาะ นี่น้ำลงน้ำซะเนาะรัดรัดรัดทั้งนั้น รัดทั้งคุณรัดทั้งคุณไหนเนี่ย
ใช่ล่ะเห็นบ่เห็นบ่
โอ้อุ้มน้ำแมวอุ้มน้ำแมว พูดพูด
ไปแล้วไปแล้วผู้ละ
โดดน้ำน้ำน้ำโดดน้ำแล้ว
ใช่ล่ะ
พูดอ่ะ
โอ้ผู้ละบอนยามยามผู้ละมันบอนอยู่ผู้ละเฮ้ยโดดลงน้ำแล้วพี่น้อง
โอ้ย ตัวใหญ่เตือนพี่น้องพูดอ่ะ
โดดลงน้ำแล้วจ้ะผู้แม่งน่ะ
เลิกบนเนาะบาทที่หนึ่งเดี๋ยว
เห็นได้ละบัด
งุ้มก่อน มันสิเลิกปันได้ ตายตายตายโอ้อยากได้ที่พี่น้องมัน เลิกเนาะบาท ตายตาย
น้ำหลายอยู่เด้อจ้ะพุ่น
เลิกวะ
บริเวณกว้างอยู่
โอ้ยตาย โดดลงเสือได้เสือนี่เห็นปะ
นี่ล่ะมันลงสิ่งนี้ล่ะว่างหันน่ะ
แม่ง
น้ำลึกบ่
เลิกอยู่ แต่ว่าพื้นมันเป็นแปดมันจกดินไหม
มันกว้างอยู่เด้มันสิบ่แล่นไปไกลเลยติ
โอ้มันเที่ยวอยู่นี่ ตายตาย แม่ง
ได้บ่บูจ้ะมันน้ำเพราะว่าน้ำมันไปหลายอยู่ เห็นได้ละบัด
โอ้กับบ่เจตนาหรอกพี่น้องเอ้าเรื่องสวัสดีสวัสดีครับ
เห็นได้ละบัดนี้
ผมมาเอาสมวกพี่น้องเมื่อคืนนี่ผมมัน มาไต่อึง
ขึ้นเพิ่นมาไต่อึ่งผู้เดียวจ้ะ
ผมว่าจะไปไต่ปลาบัดนี้
บ่ได้มานำเพิ่น
ไอ้น้องโทรบอกว่าอึงออกผมก็เลยมาพี่ก่อนก็เลยมาเสียงสมวกไว้นี่พี่น้องรถมาจอดนี่
จ้ะเพิ่นเสียงสมวกไว้ในป่า
มาเสียงสมวกไว้ปลานี่ บัดนี้ว่าจะไปแทงป่ามือแรง ว่าจะไปแทงป่าอยู่แก้งสาดพี่น้องว่าจะแทงป่า ก็เลยว่าลืมสมวกไว้พี่ก็เลยสิมาเอาแล้วก็สิไปพุ่นพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิ5 โมงกว่าแล้วที่6 โมงพี่น้อง ก็เลยมาพอนี่แหละครับผม
เฮ็ดได้ละบัดนี้
ห่วย มันต้องเอาให้ได้แล้ว
บริเวณน้ำกว้างแต่จ้ะ
มันกับว่ากลัวมาได้ไหมเอาแหมาบ้าน
แต่ว่ามันก็ยาวเติบ
ต้องเข้าไปบ้านอีก ได้โอ้ย พี่น้อง เสียดายได้อยากได้เด้ อ๋อตัว ตาย ได้บัตร นี่แม่สมวกครับพี่น้อง
เสียทาอยู่นี่ติบัดนี้
ฮะ
เสียทาอยู่นี่ติ
เดี๋ยวสมวกออกมาก่อน ดึงสมวกแล้วมันเต้นไปพูดแล้วเนาะก็เลยห้องบอกมือกล้องพี่น้อง ว่ากล้องมาถ่ายเนี่ย มาถ่ายพี่น้องเบิ่งไหม เนี่ยผมมาดึงสมวกออกมาแต่พูด เนี่ยผมเตรียมสมวกไว้เนี่ยมาขึ้นเนี่ยพี่น้อง เนี่ย
โอ้ยสังบ่ย้านเขาลักเอาเนาะ
โอ้ยบ่รักแล้วเขามันบ่ได้สนใจเนาะ สอดเสียงไอ้พุ่นนี่น้ำป่านั่นซื่อๆนี่เสียงไว้นี่ บ่ได้สนใจแล้วเพิ่นไต่กบเพิ่นก็ไต่อึ้งไปพุ่นล่ะ เบิ่งดูพี่น้องสมวกที่ผมใส่ประจำ ผมเสียงไว้ไหม
ถ้าเที่ยวเขาลักเอาสิว่า
ลักเขาก็เสียก็เลยมาเบิ่งพี่น้อง มึงดู ว่าสิไปแท่งป่าพัดออกไปแท่งป่าพี่น้องก็เลยแวะรถขับรถพูนรถจอดที่พุ่น มาหบผมดึงทีนี้กบมันอยู่นี่น้อง นี่ไหมเขาเบิ่งเบียง อยู่เฮือไหมอยู่ข้านี่ไหม
แต่มันหลีอยู่ในนี่จ้ะ
มันรีอยู่ที่นี่นะพี่น้องนี่ไหม
เป็นไดเขาไปเอาแหติบัดนี้
เขาไปเอาแหแล้วอยากได้เนาะ
เดี๋ยวสิถ่าอยู่นี่เด้อซั่น
ให้เฝ้าแล้วบ่หาว่าได้
เด้
ต้องพูดถึงต้องเฝ้าว่ามันสิไปทางไหนมันขึ้นหัว
มันสิเห็นมันเด้อ
เอาอย่าให้มันเตียนขึ้นป้านั่งเฝ้าตัว มันจะเห็นอยู่หรอกครับมันขึ้นมันก็ขึ้นหัวโพมันบ่กล้าโดดเขาป้ามันท่านได้คำต้องเฝ้าพี่น้อง โอ้อยากได้ตื่นเต้นไหมใจตัวบักเงี้ยพี่น้อง สั่นเมื่อยกับเมื่อย ไปพี่น้องเดี๋ยวผมเปลี่ยวเพียก่อนครับ
เดี๋ ยวสิเฝ้าอยู่นี่
ประมาณครึ่งชั่วโมง
จ้ะจ้ะรถเพิ่นมาแล้วบัดไปเอาแหมาแล้วจ้ะ เบิ่งสิได้บ่ เร็วเร็ว มันสิหนีก่อน
มาลุยกับพี่น้องเขาก่อน
เฝ้าไว้อยู่บ่ทันได้ขึ้นโคกดอก
เจ้อยากแต่มันขึ้นโคกก่อนล่ะ
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิอยู่หม้องใดซั่นล่ะ
ต้องวานหาเอาแล้ว
มัน ว่านหาเอาจ้ะ
เนี่ยเขากับวานพวกอยู่เอาแหเอ็นมา
แต่ละแหเอาแหหยังได้แหหยังแหเอ็นติ
แหเอ็น แหได้บ่เห็นฟ้าวหลายได้แหเอ็น
ว่านลองเบิ่งตัว
เขาบ่เขาล้อเบิ่ง
เอามาว่านลองเบิ่ง
ไปไป
แหเพิ่นเอาไว้ในรถจ้ะเพิ่นเอามาว่านลองเบิ่ง จั่งค่อยรอเบิ่งจั่งค่อยรอเบิ่งจ้ะ
นี่แหละแห นี่แหละ
<laughs> มันแหว่านปลาไว้นั่นติ
เอามาว่านกบเลยคือเก่าล่ะนี่
<laughs>
มันบ่มีเด้ นี่แหละ แมวก็เหี่ยวใส่เหม็น เหม็นกินเหี่ยวแมวคนเหลียว ใหญ่ดีพุ่นแหละ
ป๊าดคือยาวแท้
นี่แหละ
มันเป็นแหอันนั้นเนาะ
เหี่ยวว่านป่าพี่น้องที่ไปว่านซี่นั่นล่ะ
แหว่าน
ลูกกันนักๆพี่น้องลองเบิ่งความอยากได้เนาะ ความตกใจบ่เป็นหยังดอกสิเว้าความงูให้ฟังพี่น้อง อันถือสมวกอยู่แท้ๆทีมสมวก กบแท้เขาแล้วอุ้มกันส่วนมือสิไปพีเทิงหนามเนาะ ความงูเนาะ แปลว่าบ่แม่นงูดอกคือตกขามาพี่น้องทีมสมวกการที่สมวกอยู่เรื่องอุ้มแทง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 หาเอาส่วนเสียมือไปพีมันก็เต้นนี้ขันเขาแทงหาอาจสิได้นี่แหละคือความสับเพร่าเจ้าของพี่น้องเอ้ยเลยเมื่อยบาดนี่ ไปพี่น้อง
เห็นตัวใหญ่บ่ล่ะ
ตัวนี้คิดว่า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่เลยล่ะ
ลองเบิ่งจ้ะ ว่าสิเป็นจั่งใด
ความงูของเจ้าของ ลองเบิ่งกันเลย
สุดนี้เลยติ
ชุดนี้จะค่อยถอดห่าวสักวันมัน สิได้แก้ตรง เดี๋ยวพวกเลี้ยงงัวสิเห็น
<laughs> ลองเบิ่งตัว โอ้เป็นกาวอีต้นไหม
อยากรู้
<laughs>
ก็ไปห้าวเขาบ่ทันแล้ว
มันเป็นแหนั่นเนาะเป็นแหเอ็นจ้ะ
มันก็มีใหม่อยู่พุ่นล่ะ ว่าเขาเข้าวะ
ปิ่นเผาติ
กินออกเด้พูดปีนไปแล้ว เขาพี่น้อง ปีนเขา ออกแล้วอยู่นี่อยู่นี่ ปีนเขาอยู่นี่อยู่นี่ ปีนเขาปีนเขาพี่น้องโอ้แหกันนักพี่น้อง ปีนเขาปีนเขา
เฮียตั้งจักศอกเนาะ
11 ศอก
พูดล่ะ
มันบอกไว้มันเป็นดินคอรอแค่ไหนพี่น้องมันปีนเขา
ต้องงุ้มมาแล้วบัดนี้
ต้องงุ้มเดี๋ยวเปลี่ยนสุดก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เพิ่นเปลี่ยนชุดก่อนจ้ะ ลองวานอีกจ้ะวานได้สองเที่ยแล้วบ่ถืออยู่จ้ะ
อันนี้สิไปบ้านนี้พี่น้อง
น้ำ
บ้านไล่หาแล้วพี่น้อง
มันกว้างอยู่แต่ว่ามันบ่ลึกปานใดเนาะ
มันบ่ลึกมันเป็นดินคอรอแค่ไหนก็กินเผาครับ
จ้ะ ดินเขาเจ้าโจกใหม่จ้ะ
ครับ
ย่านเมิน ย่านเมินขี้ตม ย่านพากองปิ่น
มันถืออยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้เห็นว่าตัวใหญ่ตัวน้อยแต่ว่าความรู้สึกผมเอาตัวใหญ่ เพราะนี่ผม มันห้าวว่าเขาเป็นดินเพิ่นจกไหมมันเป็นคอรอแค่ไหนพี่น้อง แต่สิได้งุ้มแหละสิได้ลงทุนงุ้มแหละพี่น้อง มันบ่เข้าเผาดินมันเป็นคอรอแค่แหละ
มันปิ่นเผาตัวนั้น
ดินเผาวะ มันงุ้มสองเที่ยวเด้ว่าหั่น วานทั้งพุ่นกับวานแล้วพี่น้องเหลือทั้งนั้นบัด
โอ้ย บ่อยู่กบดอก
มันสิได้งุ้มแล้วพี่น้อง
แล่นออกกันแล้วนั่น
นี่ได้อีปูพี่น้อง อีปูได้อยู่เด้
<laughs> เมื่อวานได้ปูหลายตัวอยู่จ้ะ
หลายตัวอยู่เด้พี่น้อง
<laughs> ใส่ตำหุงบ่เฮาพอดีตัวน่ะ
นี่วานตัวเนี่ย
หลุดแล้ว
มันห่างสิวะ
แม่นคือบ่
พูดอ่ะ
จักเส้น
นี่3 เส้นอยู่เด้ อีปูเพียอีปูน้อยตัวนึงพี่น้อง
กินกับตำหุงพอดีเนาะจ้ะน่ะ
โอ้กำลังดีว่ะเดี๋ยวสิวานมันก็นะวะ เห็นบ่ ใจได้อีปูน้อยล่ะพี่น้อง นี่ไหม อีปูน้อยไหมอ่อนๆอยู่เด้
เป็นพ่อปอมนี่หมุมกับพุ่นแล้ว
มุกกำ
<laughs> กับตำหุง
พี่น้องเสียเวลาเขาสิวานงุ้มบ่ มาพี่น้อง เดี๋ยวมองนี่ละรอนี่ละ
บานลองเบิ่งไหมจ้ะ มันอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้ขึ้นดอกเฝ้าไว้อยู่เนาะ อยู่ในน้ำนี่ล่ะ ให้เพิ่นหว่านก่อนจ้ะ งุ้มบ่ติบัดนี้
สิงุ้มแล้วบาด
ถอดเสื้อติบัดนี้
ขออนุญาตนะพี่น้องถอดเสียมาตัวเดียวพี่น้อง แต่กางเกงมีอยู่
ไปเบิ่งเพิ่นงุ้ม
ว่าจะได้กินเนาะพี่น้อง
ปล่อยยางมันดินมึนๆจ้ะ <laughs> น้ำตื้นๆคือแมบคักแท้
มันสิยืดเนาะ
เป็นไดเห็นบ่
เดี๋ยว
<laughs> เบิ่งสภาพมันลอยบกบ่จ้ะ <laughs> น้ำบ่ลึก
ผมอยากได้เนาะ ผมอยากได้ของคนเด้พี่น้อง ใจให้เนาะ บ่ได้มัน2-3 เที่ยแล้วเนาะ มันเปลี่ยนเข้าเนาะ
ถือติ
คือ
คือติ
เดี๋ยว
ตำมือติ
ตามไปจังไดวะ
ตำมือบ่
เออ เบิ่งทางคุณดูเหยียบดินแหทางคุณให้เนี่ย
เหยียบให้ ใช่ล่ะตีน นี่ติ โอ้นี่จ้ะเหยียบตีนแหให้เพิ่นก่อนจ้ะ หือเลยบ่
บ่ฮือบ่ฮือ
เตเหยียบเหยียบเหยียบตีนแหให้เพิ่นก่อนจ้ะ
ฮือได้ยังไง ฮือบ่ได้ฮือบ่ได้
สิบ่ ลูกมันอยู่ทางไหนล่ะ โอ้พี่อยู่ไกลอยู่เพียพี่แล้ว พี่ข่าวแห
ไป
พี่ข่าวแหอยู่พี่ เห็นไปจับถือไป จับถือ มันกำลังยุดยุดอยู่จ้ะ
เบิ่งพี่น้อง
ใช่ล่ะได้ยุติ
นี่
มียังไง
โอ้
โอ้เบิ่งโตกบจ้ะ
คัด
ใช่ล่ะ
นี่ คุ้มค่าแล้วพี่น้องเห็นแล้วบัด ตามคนพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
สุดยอดคุ้มค่าพี่น้อง
จ้า
เผากับเผาเตือนๆเนาะเบิ่งดูครับ เบิ่งดู
ปอดสิบ่ข่าวรั่วพุ่นเด้อจ้ะโคตรพ่อโคตรแม่กบอีหลีจ้ะเบิ่งเบิ่ง
มัน มึง
ปอ
คันสัตว์บ่ลงทุนไปแบบนั้นดอกครับพี่น้อง
จับดีๆจับดีๆ
โอ้โห
จับดีๆฮะเดี๋ยวหาแหขาด
เบิ่ง คันสัตว์บ่กล้าลงทุนไปเอาเหียหรอกพี่น้องเบิ่งดู
เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ได้เมียบ่ลงทุนคุ้มค่าได้พี่น้องไปแต่ขี้ตม
บ่เป็นโลพุ่นเดี๋ยวนี้
พูดอ่ะ
จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวไปน้ำไม่ใส่เดี๋ยว
กบเม เดี๋ยวใส่มาพร้อม เบิ่งดูพี่น้อง
ป้า
บ่อยากสิพากพี่น้อง
เบิ่งโอ้ยอย่าวางเด้อเสียเปรียบมันเด้อ
คุ้มค่ากำเอวพี่น้องมาดู
หน้าเบิ่งหน้ามันจะเฮ้ย กบยังว่าตัวใหญ่กระดอก
ป๊อดพี่น้องหักขาบอลันเลยพี่น้อง
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวแม่
ตัวเมียติ
มันสิบ่มีคู่อยู่หรือแต่ก็บ่แน่
ป้าลองเบิ่งอีกเนาะ
มึงดูพี่น้อง
หามันอยู่
นี่ถุงใส่ปลาผมดีมันติดรถครับ ควบเตรียมผมบ่ฮอดสวิงมาพร้อม คันคอลอกให้แล้วผมก็สิเอาสวิงซ้อนเอา เบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง เข้าถุงแล้วพี่น้องเข้าถุงแล้ว
ถุงดีอยู่ตัว
เบิ่งถุงดีอยู่ เบิ่งดูพี่น้อง
เปิ
ความใหญ่ของมันน่ะ
ดจ้ะเบิ่งเบิ่ง
ปลอดภัยแล้วถุงกับไส้ประจำครับ เบิ่ง เบิ่งดูพี่น้อง
ยกขึ้นใส่หน้าอยู่ห้องดู
เบิ่ง ปาโธ่มันต่อซ้ำหนาเจ้าของอะพี่น้อง บ่กล้าสู้ที่แรกเนาะ โอ้ความพอใจเลยตื่นตันใจพี่น้องของกบใหญ่โดนแล้วได้บ่ได้เห็นกบใหญ่มา คุ้มค่าที่ผมขับรถเขาในเมืองเปียวแหครับพี่น้อง วานอยู่ 2-3 เทื่อมัน
เศร้าสั่นเลยจ้ะเนาะ สั่น
สั่นเลยเพราะว่าวานอยู่2-3 เทื่อ
มันโตใหญ่
มันปีนเผาออกครับก็เห็นห้อยน้ำอยู่ น้ำมันแบบว่าเพิ่นจกดินมันเป็นโคโลเคเลครับมันเข้าไปแล้วมันตามเผาปีนตะนี่กัน
จ้ะเดี๋ยว
บ่คุบ
วานลงเบิ่งอีกเนาะหามันมีคู่เนาะ
แม่
จ้ะจ้ะจังค่อยรอเบิ่งจ้า
มันพอใจแล้ววานจังไดก็วานได้เมื่อยบันไดก็ต้องสวนพอได้ห้องท้องแล้ววานอีก
จ้า สิวานลองเบิ่งอีกจ้ะเพื่อมันมีคู่เนาะ เพื่อมีคู่ ลองเบิ่งจ้ะ แต่เก่าเพิ่นว่ามันเป็นคู่ว่าซั่นว่า
มาพี่น้องเรียนที่ผม น้ำสดชื่นนี่ละ
มื้อนี้ขออนุญาตโชว์ขี้โพจ้ะ <laughs> น้ำก็บ่ลึกเด้จ้ะ
มันเป็นขอลอกนี่แหละพี่น้อง ข้าวมันบ่เข้าไหม เขาก็จะคอย หูดตีนพี่น้อง ถ้ามันต่ำตึกนี่เขาสิไปงุ้มหมดเลยอู้
ตีนเหยียบเอาจ้ะลองเบิ่ง
เล็กไรก็ขี้แน่ แต่กระทดพี่น้อง
หมาก็เห่า
ธรรมดาแล้วมากับงู เห็นมาท่านเห็น มันหลายเนาะหมาเรียกง้อพี่น้อง นี่ข้อเขาหลุดอยู่ อันนี้เพิ่งเลิกไปได้พี่น้อง
บ่ถือกันวะ
บอกอันนี้มันดินเหลี่ยมอยู่ บ่เลิกไปได้
บ่ซูนบ่ซูนมือจ้ะลองเบิ่งอีกจ้ะ
ของพี่น้องเพิ่งเลิก ไปได้ เดี๋ยว ไหลมาเบิดแล้วพี่น้องมูนี่ ไหลมาเบิดคนเลยเบิดแล้ว
เดี๋ยวแต่ทางมันโดดลงที่แรกเลยเนี่ย ถ้าเทียบมันขึ้นมาทางเก่าโอ้ผู้เดียวผู้เดียวผู้ล่ะ
กบจนไหม
ผู้ล่ะผู้ล่ะจังว่าพี่น้อง เต้นอยู่ผู้ล่ะริมๆผู้ล่ะ แม่ไปแม่ผู้เร็วๆๆ
มันกบแท้มันกบแท้เดี๋ยว กบแท้พี่น้องกบแท้บาทดิ
อย่าแลนได้เสียลม
กบแท้พี่น้องเห็น ดิ้นอยู่พี่น้อง
เห็นมันดิ้นอยู่จ้ะ ดู
ดิ้นอยู่พี่น้องคือแท้
คือบ่ล่ะ
เล่าอยู่
เออ มีน้ำนองคักๆเนาะจ้ะนี่ เห็นล่ะเห็นบ่
รัดทั้งคนอยู่นี่ แหมันข้างโคก
เดี๋ยวสิเหยียบเข้าทางนี้ท่า ว่ามันแม่นอยู่แล้วจ้ะว่างหันน่ะ
เหยียบตีนทั้งนั้น
เหยียบอยู่ เหยียบตีนทางนี้ท่าเพิ่นจ้ะ ซูนบ่ทางนั้น
กำลังเฮ็ดตีนเลย ตีนหลอกกันแล้วเนาะ
นี่จ้ะบริเวณ น้ำก็บ่หลายปานใดเด้จ้ะพองามๆ เพิ่นจกดินไปขาย
จกดินไปขายพี่น้อง
เดี๋ยวตีนขาเพิ่นกัน หลัดคนละทางจ้ะเพื่อนมาทางนี้หันมาทาง มือกองนี่หลุดเลยเด้อจ้ะเนี่ย
โอ้กล่องไม้พี่น้อง
<laughs> มาทางมือกองนี่หลุดเลยเด้อเพราะว่าบ่มีมือจับให้เพิ่นจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงใกล้สิค่ำแล้วจ้ะเบิ่ง
มาเพิ่น
เห็นบ่
เดี๋ยวกำลังไล่อยู่พี่น้อง
ตอดข้างตอดแม่ลง
เฮ็ดจังไดเนาะความอยากได้โอ้แต่ว่าเห็นว่ามันกบแจนเหรอครับพี่น้อง
แม่นเนาะเห็นแลนอยู่จ้ะ
เห็นมันแล่นแท้ๆละ จะไปเหยียบโปดตีนให้แน่มันสิพูดตีน โอ้เหยียบตีนลูกคักแท้
เดี๋ยวกดเพิ่นกัน โอ้ ตำบ่
เด้อบัดนี้ คือแล้วพี่น้อง คือแล้ว ดึงตีนมาดึงตีนมา คืออยู่ดีเอาเพิ่น มึงตีได้ทั้งนั้นนี่
ว่าแม่นๆน่ะ
เออ คือเหรอพี่น้อง
เห็นบ่
เพียเพียเฮ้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 ย
โอ้ได้แล้วจ้ะได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วจ้ะ
ตัวผู้ คู่กันนี่หลีพี่น้อง
มีครูอีหลีจ้ะ
โอ้ใส่รถไปตีนเนี่ยอยู่กลางเขา สุดยอด ได้สองพี่น้อง
มีครูมีครูได้ครูคุ้มค่าจ้ะคุ้มค่า
ได้
สองตัวก็โอเคแล้ว
เจียกขี้ตมคุ้มค่าเจียกขี้ตม นี่เห็นป่ะโอ้ขยอมมันเต้นเนาะ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว
ตัวน้อยกว่ากันก็คุ้มค่าอยู่
เห็น โอ้ยคุ้มค่าอยู่พี่น้อง เนี่ย ได้กบผูพี่น้องคู่กัน ดีดินนาวมันเต้นลงรอนี่แหละมันสิอยู่นี่อยู่แล้วพ่อหู
มันอาจสิเข้าไปหาเนาะจ้ะนี่จ้ะอาศัยอยู่
อาศัยรอนี่แหละอยู่แล้วอยู่แล้ว
เงามันมีเงาอัน หากไม้เพิ่น
เดี๋ยวขึ้นฟังพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง
คุ้มค่าอยู่จ้ะสองตัว
ได้คู่หนึ่งคุ้มค่าเลยสองตัว
สองตัวสองตัว
บรรยากาศเนี่ยมันแรงพี่น้อง นี่ ถุงใส่ของพี่น้อง โอ้ย เหียกับท่านเดียวขึ้นพี่น้อง
ผัวกับเมีย
ผัวกับเมียพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเอาใส่ถุงก่อน ไปอีหลาไป ลงนาน นั่นแหละครับ เห็นบ่ครับ เบิ่งรถสองตัวพี่น้อง สองตัวพี่น้องสองตัว สองตัวพี่น้อง คู่หนึ่งครับคู่หนึ่งแล้วครับ
ตัวนี้นะ
ลายอำอายเหลืองอุ้ยหุย กำลังนั่นแหละครับกบมันเข่าง่ายหล่น ขัดกบหนองมันสีดำ ขัดกบโคกเป็นสีอ๋อ บ่ขาดดอกอย่าขาดเด้อ หัดไว้ดีๆครับพี่น้องเอ้ยมึง
<laughs> ให้เพิ่นเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจ้ะบัดนี้
โอ้นุ่งเสียก่อน บ่ให้ได้เปลี่ยนดอกเดี๋ยวสิปิด
เตะบ่เปลี่ยนเตะ
ลาพี่แล้วน้องเด้อ
<laughs> เบิ่งพี่น้อง <laughs> ผ้านี่เต้นแล้วจ้ะยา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 
นุ่งเสียจะข้าวมัน
ยา ยา
สีนาเกลียดนะ ค่อยๆสิไปล้างตัวไหมพี่น้อง
ของอยู่ของกินเนาะจ้ะ
เนี่ย
บ่หาก็บ่ได้กิน
บ่หาก็บ่ได้กินโอ้ขัดบ่มาเอาสมวกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ช็อตเด็ด
เสียใจอย่างแฮงเนาะ
เสียใจจักแฮง โอ้โห
<laughs>
โอ้ นี่ พี่น้อง
เข้าบ้านเฮาตัวบัดนี้เนาะได้กบแล้วแหม
โอ้ยเข้าไปบ้านเอาไว้ก่อนแล้วสิออกไปแทงป่าอยู่พี่น้อง
เออ
สมวกกระเตรียมมาพร้อม เอากบเข้าบ้านก่อนพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดกินก็จั่งค่อยลุ้นจั่งค่อยรอเบิ่ง
โอ้ยเจ้าก็จะตามตัวใหญ่ประเทศจังไดเนาะ
จักกล้าเฮ็ดบ่ล่ะ
ห่วยต้องคู่ไก่แล้ว พอคั่วไหม
<laughs> ตัวใหญ่เป็นตาย้านไว้ล่ะ
ก็ ตัวใหญ่เป็นตาญาติเนาะให้คู่ไก่แล้วแล้วสีอ้อมสีหนึ่งสีพัดเพชรสีแล้วแต่เราเถอะเดี๋ยวถามเมนูคู่ไก่ก่อนพี่น้องมึงดู เตียนเจียกี่ดีละมั้งพี่น้องมึงดูมันตัวใหญ่อีหลีเลยพี่น้องในคู่เลย ดีโชคดีอีหลีพี่น้องนี่ตัวผู้นี่ตัวแม่มึงดู มึงตัวแม่เพิ่นดูพี่น้อง
น่าเฮ็ดเลย
ก็ว่าตัวแม่แล้วตัวใหญ่เนาะตัวผู้เพิ่นว่าตัวน้อยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเบิ่งจังได หาเราคนเพิ่นก็เบิ่งเป็นเด้ ตัวนี้เป็นตัวแม่ก็บอกว่าถือ ตัวผู้ก็บอกว่าถือแต่ตัวนี้ใหญ่แท้เพราะว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่แท้ละ ครับโอ้ยเข้าบ้านเขาส่งพี่น้อง ใส่ดินลากแหพุ่นแหเฮา
เหียอยู่ในน้ำเพิ่นเอาขึ้นมาอยู่จ้ะเพิ่น
พูน เพื่อแห
เหียกองอยู่ในน้ำ
เสี่ยวแหขึ้นมาลากก็สิเปลี่ยนชุดเข้าบ้านเข้าซองแล้วพี่น้องเฮลาพี่ลาน้องแล้วโอ้ยสุดยอดเลยมื้อนี้สมวกลืมบ่แม่นลืมมาเอาสมวกแต่คุ้มค่าพี่น้อง ก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่น้องที่เนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาเนาะกด Subscribe ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เพิ่นบ่ข้ามโฆษณาเฮาเนาะ ขออภัยเด้อพี่น้องอะไรบ่สุภาพแน่ครับบ่คำจาเนาะ ก็ติชมมาผมก็สิรับคำติชมแล้วไปปรับปรุงใหม่พี่น้อง ก็อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มี สำหรับใดผู้ใดเพิ่นเฮ็ดงานก็ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้อีสาน 100% ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า